เมนูยอดฮิตจากภาพยนตร์เรื่องวัยหนุ่ม 2544 ครับ มาม่าน้ำเย็น นี่เลย นี่หนึ่งก้อนแบบนี้ลงไป น้ำเป็นน้ำอุณหภูมิห้องครับ ใส่ลงไปเลย นี่ครับ แช่มันท่วมแบบนี้เลย หลังจากนั้นนะครับ ก็รอมันเนิ่นนาน ผมว่าน่าจะได้แล้วแหละทุกคน เนี่ยเห็นไหม เป็นแบบนี้ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า <laughs> ได้แล้วแหละ ผมว่าน่าจะได้แล้ว ผมคิดว่าน่าจะพอกินได้แล้ว หลังจากไปรินน้ำมา ก็จะได้เส้นประมาณนี้ครับ เป็นแห้งๆ ก็จะใส่เครื่องปรุงเข้าไปเลย นี่ โอ้ย แกะยาก อึ๊บ นี่ใส่เครื่องปรุงเข้าไป คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ระวังมันกระเด็นเข้าตาเด้อ สู อย่าคลุกแฮงเด้อ ค่อยๆคลุกเด้อ มันสิกระเด็นเข้าตาเด้อ โอ้ น่ะ เห็นบ่ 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 บอกว่าท่านขาดคำ โอ๊ย ลืม มันไม่ร้อนจะเป่าทำไม แซ่บ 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 อร่อยครับ อร่อยไปอีกแบบ แซ่บเด้อ แต่ว่าเส้นมันอาจจะไม่นุ่มเนาะ ใครอยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไง ไปทำตามกันได้นะครับผม กับมาม่าน้ำเย็นครับ เมนูง่ายๆ นะครับ